มาค่ะทุกคนวันนี้พี่แอมจะมาสอนพับจรวดร่อนไกลอีกแบบหนึ่งนะคะ วิธีการพับไม่ยากเลย ไปดูวิธีการพับกันได้เลยค่ะ จิ้ว มาเริ่มพับกันเลยค่ะวันนี้พี่แอมก็จะใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ สีนะคะ พับครึ่งทางยาวแบบนี้ค่ะ พับมาเลย จุดสำคัญคือให้มุมทั้งสองข้างตรงกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็รีดด้านล่างได้เลย หลังจากนั้นกางออกค่ะ เสร็จเรียบร้อยวางแนวนี้นะคะ พับมุมด้านบนลงมาค่ะ พร้อมกันทั้งสองข้างก็ได้นะคะ เขาจะได้เท่าๆกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยก็รีดด้านข้างได้เลย เมื่อได้แบบนี้แล้วพับเหมือนเดิมอีกหนึ่งรอบค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็พลิกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็พับครึ่งได้เลย ตัวนี้จะพับง่ายมากเลยนะคะ แต่ร่อนดีสุดๆไปเลย ขั้นตอนต่อไปพับปีกลงมาค่ะ ให้ส่วนหัวจรวดแหลมๆเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไล่มาแบบนี้เลย นี่ค่ะ แล้วก็พับปีกอีกข้างหนึ่งได้เลย แล้วก็รีดแบบนี้เลย ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ พับปีกขึ้นมาหนึ่งเซนติเมตรนะคะ พับขึ้นมาแบบนี้เลย พลิกมาค่ะ อีกข้างหนึ่งก็พับขึ้นมาค่ะ พับให้เท่ากันด้วยนะคะ แล้วกางออกค่ะ นี่เลย นี่ค่ะ วิธีการพับไม่ยากเลยนะคะ คุณผู้ชมก็ลองนำไปพับดูได้เลยค่ะ